มานะครับเกมที่สองนะฮะ
ครับผม
ที่จะต้องดูและตัดสินกันครับว่าใครครับจะ
อืม
โอ้ตกใจ เมื่อกี้เหมือนแวบๆเหมือนเห็น flicker ไม่ใช่
อืม
โอ้โห แล้วดูครับ คนดูหนึ่งแสนห้าหมื่นคนพร้อมกันเนี่ย
ห้าหมื่น ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
เออผมว่าผมเขาเลือกโค้ดมาแล้วล่ะ
<laughs> เอาแบบไม่ยากมาก
เอาแบบเติมง่ายนะครับ
อืม ครับผม นะ โอ้แล้ว โอ้โห ด้านล่างโรสเนครับ ไปโดนหมูหวานดักมารอก่อนครับ สไนป์รอเลยครับ อืม เกือบนอนครับยังไม่ตายครับ
เอาโฮลี่ทันเดอร์มานี่ไปแล้วนะ
ใช่ครับ โอ้หรืออาจจะเอามาแต่ว่ายัง cooldown ไม่เสร็จ
อ่ะพลังแฝงมา อ่ะ
สิริมา
นะครับ ใจเย็นๆครับทีมงานเรารีโมทมามีดีเลย์อยู่
<laughs> แรมน้อย เออ
อ่ะอีกรอบพลังแฝงมา <laughs> เหมือนเราไปเหมือนเราไปกดดันเขายังไงไม่รู้
เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะ เออ นะ แต่จากเกมนี้หยิบมาเป็น
เออ
sprint ด้วยนะครับ ไม่ได้หยิบมาเป็น flicker ซึ่งเราปกติมักจะเห็นเป็น
เออ
flicker ซะมากกว่านะครับในการเอาตัวรอดของทาง อ่า อาริสนะครับ
อ๋ออ่ะตอนนี้นะครับน่าจะพร้อมแล้วพลังแฝงมา อ๋อหยิบมาฮะ
อ่า อ่า
อืม
เรียกว่าสั่งได้ดังใจ
ครับผม
นะครับ เป็น อ่า ผู้ชายนับสาม <laughs> ต้องสั่งครั้งที่สามถึงจะถึงจะทำ
แต่ตอนนี้นับหลายนัดแล้วนะดับเบิลโอเอ็กเนี่ย
<laughs> อ่า
<laughs> ดูดิแก๊งสามชาเนี่ยตรงกลางเนี่ย
อืม ก็เล่นแบบตรงกลางค่อนข้างเยอะก็จะเป็น
โอ้ย
ก็เหมือนจะเป็นแผนเดิมที่ Buriram ยูไนเต็ดเล่นแบบนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่โดน
เสีย flicker ครับ แต่รอนะครับรอนะครับ
ยังมีรออยู่มารออยู่ไม่ไม่ตูมไม่ตูมแล้วยิงธรรมดาแล้วกันเพื่อน
รอนะครับ เรียบร้อยครับ โดนเก็บไปก่อนครับ ตัวแรกครับสำหรับทางด้านของโบเซเน่ครับ พยายามจะ น่าจะเล่นคล้ายๆเดิมด้วยครับสำหรับทาง Buriram ยูไนเต็ดครับ คือกองกันตรงกลางสามตัวครับ แล้วก็ปล่อยเลนข้าง นะครับให้ ทางฝั่ง Talon นั้นเลือกไปว่าจะไปกดดันที่ตรงไหนครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน Talon เองก็ทำคล้ายๆแบบนั้นครับ แล้วก็เป็นตัวของหมูหวานตัวเดียวด้วยซ้ำครับ ที่ กดเลนตัวอย่างดับเบิลเซ็กได้ครับ
โอ้ส่วนข้างบนครับอยู่เบลออยู่ทรงๆไว้ฮะ
อืม
เอออย่ามายุ่งกับฉันและฉันจะไม่ยุ่งกับใครครับส่วนด้านล่างหมูหวานจะโดนเหมือนกันนะแต่ก็ยังรอดกลับไปได้อยู่
อืม
เล็งมาอีกแล้วครับรอบนี้ยิงโดนตัวหนาครับและดูดับเบิลโอตัวนี้ครับ หมาเฮอร์กิฟต์ครับ แนบแนบครับแนบแนบครับเรียกเพื่อนฮะหมูหวานครับหมูหวานเรียกเจจักครับเจจักครับยังไม่เลเวลสี่นะครับและยังไม่กลับครับโอ้และอยู่สุดปลายจรวดพอดีฮะแต่ยืนนานเกินไปหรือเปล่าครับ
ยังไม่กลับนะ ยังไม่กลับครับ
Buriram ยูไนเต็ด
หักทับขากลับครับ ไอซิดิว
ปึ๊บ
เดินนำหน้ามาให้ก่อนครับ
หนึ่งหมัด
ทำให้เป็นตัวซื้อ skill ได้อยู่แล้วครับ อย่างนี้เงินนำไปก่อน ห้าร้อย ครับสำหรับทางของ Talon หลังจากที่ได้ First Blood ไปครับ เลือดของนูนูเองก็ดูจะไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ กลับมาก่อนครับต้องมีการเปลี่ยนแผนกันครับ First One ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ free farm อยู่ในป่าอยู่นะนะครับไม่ได้ออกมามีบทบาทกับเกมในมากมายเท่าไหร่แต่ว่าแฮปปี้เป็นคนที่เดินก่อนครับตอนนี้ซันโดนด้วยครับสไนด์รออยู่แล้วกดมาเอาฟอร์ทันครับแต่ว่าด้านหลังมารอแล้วครับฟิกเกอร์มาไม่ไม่รอดอยู่ดีครับโดนถ่ายออกมาจากป้อมด้วยครับทางด้านโรสเน่ครับโดนแบบนี้ก็เสียสองสิครับ
โอ้โห แม่ถ้าไม่ตายด้วยแก๊งสามชาติก็กระสุนพิฆาตมารรออยู่นะฮะ
อืม
โอ้โห แล้วดูครับโอไฟผมว่าเจ็บนี้ฉันรับไว้เองมาเลยฉันรับไว้เอง
โอ้โอเวอร์ไฟโอเวอร์ไฟ
บอกว่าฉันยังไหวอยู่นี่ โอ้โห แล้วดูครับแลกชีวิตกันไปด
โอ้โหแต่ป้อมสองนู่นเลยครับ
ี
summer ครับ
มัน
กำหมัดไม่ไหวแล้ว
ใช่กลับก็กลับไม่ได้ครับถ้ากลับจะไม่ได้อะไรไปเลยนะ
อืม โอ้ไปให้สุดทางครับ ป้อมล่างก็เกือบไปครับ
สถานการณ์โดยรวมเนี่ย Talon ดูดี
ใช่ครับ
แม้ว่าข้างบนจะโดนแบบสุดก็จริงอะ
อืมดูครับ First One ไปแยกดันก่อนเลยครับตอนนี้รีบเคลียร์ครับ creep ชุดใหม่มาแล้วด้วยครับแต่ว่าน่าจะปล่อยไปก่อนครับมาจ้าเองกลับมาถึงเลนแล้วครับ โอ้หวานเห็น ว่านูนูลงมาช่วยแก๊งครับเอาตัวรอดออกไปก่อนครับ
คือตอนนี้
ขากลับครับหักดักรอฮะ
ใช่ฮะดับเบิลโอต้องการคนบังกระสุนให้ฮะ
อืม
โอ้ไม่งั้นนี่ทะลุทะลวงมามันบาดเจ็บหนักเกินไป
ใช่ครับ เหมือนจะจะแบ่งเลนเล่นแล้วนะครับ First One เองอยู่ที่ top lane นานขึ้นครับน่าจะหมายมั่นปั้นมือว่าจะเก็บ tower นี้ให้ได้ครับ ขณะเดียวกัน Talon ที่มี burst damage ถึงสองตัวรวมถึงตัวที่ poke หนักอีกหนึ่งตัวด้วย โอกาสที่จะมา gank ย้ำเลนล่างอีกครั้งก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ
และจังหวะลากแบบ ของฮักมานี่เมื่อกี้นี่ไกลมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือไถมาทุกอย่างแล้วอะ
เคลียร์ครับ knock up โดนด้วยนะครับแต่ว่าทำ damage ต่อไม่ได้จากหลังกันเอา stun โดนครับ
เอาครับมาตามต่อไหมอืมยังรอจังหวะอยู่ครับกด sprint เลยนะครับเจจักครับเพราะด้านล่างโดนอยู่ครับโอ้และฮักไปอยู่ตรงนั้นครับมีการใช้เวนเดอร์ครับและพยายามจะหนีสำหรับฮักและถ้าไม่โดนฮะโอ้โหดับเบิลโอเซเนครับ
ด้านล่างครับด้านล่างครับ เขาผมไม่เห็น โอ้น่าจะเป็น map มืดพอดีครับเข้าแล้วไม่มีใครไปเปิดไม่กล้าไปเปิด map เพราะอิสราเอลก็เจ็บด้วยครับ แฮปปี้แฮปปี้ครับปีกลางมาแล้วฮะ แต่ว่าคนเยอะครับ
อ่า ต้องถอนก่อนใช่ไหมปีกกลางคนเยอะ
ใช่ครับปีกลางคนเยอะแม่คนเยอะ
เอาคนเยอะ
ปะโท
อืมอุ้ยแต่ป้อมกลางครับเสียเร็วแบบนี้ไม่ค่อยดีสำหรับ
อืม
Talon นะพื้นที่ในการเล่นนะครับและจะทำให้ตัวแฮปปี้อยู่ยากนะครับ
ครับ
โอ้หลังจากที่โดน stomp มาตั้งแต่แรก
ไม่ฟาร์มนะครับเดบโรเซเอ็กให้เฟิร์สวันฟาร์มครับตัวเองไปยืนดักรอคนมาเลยครับแล้วเปิดประเด็นครับ
มาแบบนี้ครับแฮปปี้เลือกจะสวนกระโดดใส่นูนูครับแต่ว่าเขากดตัวแข็งไว้ได้ฮะโอ้ยแต่บนโนจะอะไรวะเนี่ยผมใส่อ
โอ้มาฟอส
c เซสซอรี่ครับแม่เหล็กดูดกระสุนนี่ยังไง
โอ้เดิน แบบไม่เช็คด้วยนะครับสำหรับโรสเน็กแล้วโดนฮักปิดบัญชีเลยครับแบบนี้
กระสุน
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับกระสุนไม่ว่านะครับหมัดเวทนะครับศาสตราวุธมาหมด
โอ้โห เชนเวอร์ไซโคนยังไม่ได้ cooldown มาครับ summer เอาโดน
กระโดดไปครับโดนเฉียวๆอยู่ก็จริงครับแต่ก็ทำให้ซัมเมอร์บาดเจ็บหนักอยู่ครับและดูครับพยายามจะใช้สเพลงดาบหกดอกยืนอยู่แต่เขากด
ดูดเลือดดูดเลือด
Ghost Walk ครับหนีออก
ตัวรอดออกไปได้จังหวะหนึ่งครับสำหรับทางด้านของ summer เสีย sprint ไปแค่นั้นครับ แต่เป็นเกมที่ลำบากของ ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์ ครับ เกมนี้ดูแล้วนะครับการเงินเนี่ย
ใช่ครับ
ตามอยู่ค่อนข้างเยอะครับ
หกร้อยในตำแหน่งเดียวกันเลยนะ มารวมตรงกลางครับบินรอครับแฮปปี้
คนที่เงินกองอยู่ก็มีทางด้านของ First One นี่เลยครับ เช็คไม่ดีต้องระวังด้วยนะครับ
อ่า บินรอไฟเวสโอ้ยและดูฮักครับลงมา
อุ้ย
skill ดับเบิลโอตัวนี้ติด speed มาแต่
สปินใส่เลย
เด็กนี่ วิ่งเร็วเหมือนกันนะฮะ ขาสั้นแต่ speed ต้นดีครับ
อืม ก่อนครับ พยายามจะเร่งคืนมาบ้างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเลเวลครับ เกมนี้เป็นเกมที่เดวเซ็กเล่นยากเหลือเกินครับโฟร์ซันเองพอเริ่มมี item ตอนนี้ก็เริ่มออกมาเดินเกมมากขึ้นครับหลังจากที่การันตีว่าตัวเองน่าจะมีพลังมากพอในการเล่นกับเพื่อนแล้วครับ
โอ้ ย
มาเก็บทาวง
อ้าวครับ
tower ไปครับ แน่นอนครับเพราะด้านบน มาจ้าก็เฉยๆในเลนอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้แฮปปี้มาช่วยเสริมครับจะได้หรือเปล่าครับไอเดสเวนเดอร์
อ้าว กระโดดสวนมาดิเฟนเดอร์ครับคอมโบฟอริติเนียลครับและพยายามจะหาตัวต่อแต่เหมือนว่าไม่มีใครเกี่ยวไว้ได้ครับอิสราเอลดิวลงมาเคว้งอยู่พอสมควร
เน้นเคลียร์ creep ไปก่อนนะเมื่อกี้นะครับน่าจะคุยกันแล้วนะครับ ว่ายังไม่ต้องรีบบุกเข้าใส่นะครับแล้วขณะเดียวกันป้อมกลางครับ
ยิงไปไม่ใช่ครับไม่โดนอะไรเลยนะครับหมูหวานครับหลังจากที่ยิงฮีโร่กันมาเนิ่นนาน
อืม ไม่เสี่ยงที่จะดันสุดครับ
เอาแล้วสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีหลังจากเสียป้อมกลางไปครับ Talon
เซดิวขึ้นมาช่วยด้านบนเยอะขึ้นครับ ว่า เลนกลางและเลนล่างมีโอกาสที่ creep จะดันลึกแล้วครับ
ให้ดูเฟิร์สวันครับไปดึงความสนใจดันลึกด้านขวายาวๆเลยฮะ
ต้องเสีย flicker ครับ แต่ว่าทำให้การ gank ครั้งนี้ไม่สำเร็จครับ โอเวอร์ฟลายล่อซื้อ skill อยู่ด้านบนครับ
โกสวองหนีไปแล้วครับ แต่ดูแก๊งสามชาติกระโดดข้ามมาครับเล็งที่อิสราเอลดิวครับเหมือนจะคนละตัวครับและซัมเมอร์เล็งไปหาเจจาครับและพยายามจะเข้าไปให้ได้แต่แฮปปี้ครับกลายเป็นคนที่อยู่กลางวงล้อมและเป็นซัมเมอร์ที่เก็บ
นูนูโดน โอ้
kill ไป
สุดเรียกว่าขอบวงทางด้านของไนเจอร์แรดพอดีครับนูนู knock up โดนครับทำให้ต่อ skill ได้ครับต้องชมดับเบิลเซเล็กที่เปิดจังหวะ slow ให้ก่อนหน้านั้นด้วยครับ แล้วเปิดที่ดัสเลเยอร์ทันทีครับตอนนี้สำหรับทาง Buriram ยูไนเต็ดครับ
ไปยิงเช็คในพุ่มให้ก่อนเลยครับดับเบิลโอนเลยครับและเก็บ Dark Slayer ได้เพิ่มเติมตอนนี้เกมฟื้นฟูกลับมาแล้วครับ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เปิด ulti รีบเคลียร์ด้านบนเลยครับเพื่อที่จะเก็บ tower ด้านบนนี้ไปให้ได้ครับ ยังมีท่านเดรกเบรสเตอร์อยู่ด้วยนะครับสำหรับทาง Buriram ยูไนเต็ดครับ เล่นนิ่งๆเอาครับตอนนี้ครับเพื่อให้พลังในช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยของ Talon ลดลงนะครับโดยเฉพาะ ตัวอย่างเอลสูนี่นะครับ
กระโดดเข้าไปเช็คเลยนะครับอิสราเอล และดูครับเดี๋ยวโนเซนี่คือยืนแล้วว่าเดินเหมือนเออโรมมิ่งตัวหนึ่งอ่ะ
นี่เป็น roam แล้วแหละตอนนี้เป็นโรมมิ่งไปแล้วนะนะครับ
กดท่าสองวิ่งให้เลยฮะ
ใช่ครับ เน้น damage หลักคงไปอยู่ที่ทางด้าน summer กับ ตัวของ First One แล้วเลยครับตอนนี้ นูนูเองก็บิวว่าเป็น damage ชิ้นแรกเลยเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของบูมสติ๊กนะครับไม่ได้ขึ้นมาเป็นตัดลงตัดเลือดอะไรอย่างที่เราเคยเห็นนะครับที่นูนูมักจะทำนะ
ดูครับ
รับกระสุนเยอะมากนะไม่รู้ว่าหัวนี่ติด
พยายาม ใช่
เครื่องเอ่อ
นำวิถี
กระสุนเออนำวิถีของฝั่งตรงข้ามไหมหรือเปล่านะ
เดินมาทำตัวเหมือนลิกเตอร์ครับเอาอิสราเอลครับโดนเกี่ยวไว้แบบนี้ครับแต่ว่ายังดีหนีออกมาได้ครับดับเบิลโอนเซครับยิงกระสุนไปตามด้วยท่าแรกแรงจริงๆ
อุ้ย นูนูครับโดน snipe กับ นั่นหมัดไปเมื่อกี้ Power Surge นี่ก็เจ็บเหมือนกันครับแต่ในขณะเดียวกันมาเทกันหมดแล้วข้างบนฟรีครับ
ฟรีและเก็บได้ครับยิงเฉียวหัวเข้าไปฮะและขึ้นด้านบนครับและเก็บแฮปปี้ได้ครับเอาแล้วครับ
อ้าวแฮปปี้
Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับฮึกเหิมแล้วฮะ
เบรกเหลือเลือดครึ่งหลอดโดยประมาณครับเกินครึ่งหลอดด้วยนะครับพีเข้าสองทางฮะ
ต้องรีบต้องรีบเคลียร์คิดแต่ดูอิสราเอลครับเอาตัวมารับครับไม่ให้เคลียร์ไม่ให้เคลียร์ยิงก็ยิงค่านี่ยิงก็ยิงอยากยิงยิงไปครับและคลิปด้านบนขึ้นด้านบนแล้วนะฮะเอาครับเข้ามาเก็บป้อมด้านในได้ครับสำหรับ
ขวางก่อน ขวาง ขวาง คีบอลเข้าครับ
Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเอาแล้ว Talon ครับหลังจากที่ได้เปรียบต้นเกมมากลางเกมเริ่มแย่ท้ายเกมเริ่มหนักฮะ
อืม โอ้โหคือไม่ได้แก๊งแบบเต็มที่ขนาดนั้นนะครับทำให้ดูเหมือนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับตรงนี้
มาแบบนี้ครับด้านล่างครับอิสราเอลนี่เป็นโรมมิ่งแต่ดันถึงป้อมด้านในแล้วครับฮักเข้าไปกลางวงครับและเกี่ยวใครไม่ได้แบบนี้โดนลงโทษหนักทันที
อืม อ้าว
และหายไปเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือเพียงสี่ฮีโร่ในการกันบ้านในขณะที่ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตยังอยู่กันครบฮะ
คลิปตรงกลางกำลังจะมาครับสองด้านบนเองก็ดูน่าจะได้ดันลึกด้วยครับแบบนี้
ยิงครับอยากยิงยิงไปเกราะหนาเกราะเยอะครับโอ้โหและดูโอเวอร์ไฟ
โอ้ยนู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 
ครับ
นูนู
นูนูเลือดเหลือน้อยครับแต่แฮปปี้ครับเอาตัวขวิดหน้ากำแพงครับและเก็บตัวนูนูไปได้นะครับตอนนี้
โอ้ snipe จาก
โอ้
snipe จากหมูหวานครับ
ใช่ครับทะลุเข้าไปครับกันบ้านได้อยู่แต่เสียไปแล้วสองทางนะ
โอ้ยังการไม่ได้อยู่ครับสิบห้าวินาทีครับที่ Dark Slayer ตัวต่อไปจะเกิดขึ้นมาครับ และยี่สิบนาทีสำหรับทางด้านของนูนูฮะ
กับห้าวินาทีของ Dark Slayer คือตอนนี้นี่ Talon อาจจะต้อง all in และกระโดดไปเก็บเฟิร์สวันให้ได้ครับ
ใช่ครับ
เพราะเฟิร์สวันนี่เป็น เรียกว่าตัว key หลักของฝั่งตรงข้ามหนึ่งเดียวมีเงินหมื่นหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ คือเก็บเงินไว้เยอะมากนะ สกอร์ ศูนย์ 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 ก็จริงแต่เก็บเงินไว้เยอะมากครับ รวยที่สุดด้วยครับใน ทีมของ Buriram ยูไนเต็ดครับ ไม่ได้ออกรองเท้าแล้วนะ ขึ้นมาเป็นก่อเกิดก่อนเลยครับ แล้วยังไม่ได้ใช้ Mark of Frost ด้วยครับสำหรับทางด้านของ
เหมือน
First One
โอ้แล้วเหมือนจะรู้ตัวเขาก็ไปรับ skill ให้ก่อนเลยนะครับ
อืม
หายไปเกือบหมดหลอดครับ summer ก็โดนไปเช่นกันครับสภาพแบบนี้พร้อมเปิดครับ Dark Slayer หรือเปล่าครับเจ๋จักครับเข้าไปเดินไปหาเช็คครับ
จะไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ต้องถอยออกมาก่อนครับ รีบเล่นไม่ได้เลยครับตรงนี้
เอออุ้ยจะเสียเกราะเกิดฟรีอวรณี เอาครับ Talon ความหวังยังมีครับ
ใช่ครับ
และดันมาที่ป้อมกลางครับทางขวาอิสราดิวดันลึกแล้วนะฮะ
อืม ไปแยกดันไว้คีบไว้ค่อนข้างลึกครับ เพื่อให้เหมือนจะให้พยายามให้คนกลับมากันหนึ่งคนก่อนครับ แต่ว่าเลือดของทางฝั่ง Buriram ยูไนเต็ดเองก็ดูจะไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ไปครับอิสราดิว
ไม่ไปใช่ครับ cancel warp เลยครับ
ยังไม่ไปครับ พยายามจะดึงให้เพื่อนกลับไป regen ได้เล่นก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวเองยังไงมีแองเจลสเปนเดอร์ลงมาได้อยู่แล้วครับ รอกันอยู่บริเวณ หน้าดาร์คสเลเยอร์ตรงนี้ครับ หมูหวานส่องไปเจอ summer ครับ เจ็บด้วยครับ มีทางด้านเฟเดทูแล้ว แต่ว่าตรงนี้ดาร์คสเลเยอร์ได้แล้วครับ เป็นทางฝั่งของ Buriram ยูไนเต็ด แต่ว่า summer ตายครับ
อ้าวครับหายไปหนึ่งคนครับเลือกที่จะไล่ต่อฮะแต่ยังเกี่ยวใครไม่ได้ฮะ
อืม
โอ้โฟร์ไฟครับเข้าไปเวฟใส่หนึ่งทีครับแล้ววางโคโนโฟโดนอิสรินดิวครับนูนูครับอยู่กลางวงเจอโอเวอร์ไฟครับเข้าไปนะครับแล้วใช้โกสวอล์กใบไปหนึ่งที
โดนใบครับ เฟิร์สวัน
ทางขวาครับมีแฮปปี้ครับดันทิ้งไว้อยู่ครับและอิสรินดิวไม่ออกไปกันนอกบ้านแล้วครับข้างบนหมูหวานครับก็ดันคีบไปฮะเก็บสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมได้ครับเหมือนจะสวนขึ้นกลับมา
ครับผม
Talon
ทำได้หรือเปล่าครับ เก้าวินาที summer จะเกิดขึ้นมาครับ อิสดิวเอง cooldown กำลังจะเสร็จครับ
แต่อิสรินเดอร์นะครับของอิสรินดิวยังไม่มีนะฮะ ulti ของเขา
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้ครับ
เอาโหลดกลับมาแล้วแบบนี้ปล่อยเดรกมอนสเตอร์หน้าบ้านตัวเองแล้วครับ
โอ้โห หวานยิงโซนแบบเจ็บมากนะฮะ
นี่ครับโอ้โหยิงแจกยิงแจกกระสุน
นี่ฮะ เราต้องปล่อยเดรกมอนสเตอร์เพราะว่าเวลาจะหมดครับ ในขณะเดียวกันอีก สิบห้า วินาทีสำหรับทางด้านของเดรกมอนสเตอร์ครับเอา flicker เข้าไปงัดครับ
เอาครับเปิดมาครับเกี่ยวหมูหวานได้ครับจังหวะนี้กด Mark of Frost ครับกระโดดหนีมาด้วยดิสเกตแต่ยังตามมามาคิวโดยนูนูฮะ
เอาเลยฮะ เสียหนึ่งตัวต้องรีบถอยมาแต่ summer ไปบีบสูงครับ ในขณะเดียวกันแฮปปี้เองเห็นช่องก็เลยไปดันด้านล่างครับ
แฮปปี้ แฮปปี้เลือกที่จะไม่เสี่ยงครับ วาร์ปอยู่ในพุ่มแต่อิซันดิว
ไม่รู้ว่าอิสราเอลเห็นหรือเปล่านะครับเห็นด้วยครับ
โอ้ยกระโดดไปกระแทกใส่ครับแล้วพยายามจะบินหนีนะครับขึ้นไปด้านบนมีนูนูรออยู่ครับออกซ้ายครับแต่สโลมาจังหวะนี้แฮปปี้โดนรูดไปเก็บมีเกิดใหม่โอ้แต่ว่า summer ไปโซโล่ใส่เจจักที่พยายามจะเข้าไปช่วยแฮปปี้โอ้และโดนได้ดีครับมีฮักเดินมาตามหลังครับแต่ตัวของเฟิร์สวันมาพร้อมกับ
ไม่ให้กลับครับ สโลว์ครับ เกิดใหม่ครับ ซัมเมอร์
Dark Blessing ที่เพิ่งไปเก็บมา
ใช่ครับไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้แล้วในขณะเดียวกันกลายเป็นว่าเดรกมาเลสเตอร์ด้านบนยังไม่ตายด้วยครับ
ยังอยู่ครับยังสุขภาพดี
คีปยังตัวใหญ่อยู่ครับยี่สิบห้านาทีไม่มีแฮปปี้ครับไม่มี burst damage ครับ
แต่หมูหวานเกิดกลับมาแล้วนะครับแต่ป้อมกลางนี่แหละฮะคือปัญหาครับเขาจะกันได้หรือเปล่าเฟิร์สวันโดนยิงจากระยะไกลครับตอนนี้หมูหวานต้องพยายามยิงเฟิร์สวันให้ได้แต่ไปโดนดับเบิล้โอซนเองครับโดนใครใครก็เจ็บฮะโดนใครใครก็ร้องว่าหนักครับแต่ฮักครับเกือบโดนเก็บครับพอนูนูครับยังถอยกลับทัน
อืม โอ ย โอ้ยังขึ้นไม่ได้นี่พลังของหมูหวานเท่านั้นครับ โอ้โหที่ snipe แล้วโดนทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องล่าถอยออกไปครับ
ยิงทีตัวเบี้ยวเลยฮะ
ยังไม่จบครับเงินไม่ได้ห่างกันครับสามสิบนาทีสำหรับ Dark Slayer ตัวต่อไปครับ ตรงนี้
มาครับสิบห้าวิฮะ
ได้เห็นจังหวะตัดสินครับ
เป็นไปได้สูงมากๆครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าใครชนะหน้า Dark Slayer นี้อาจจะชนะในเกมนี้ไปเลยครับ
อืม
และทีมที่อยากได้มากๆคือ Talon ครับ
ครับผม
ถ้าเขาชนะเกมนี้ปุ๊บจะกลับเข้าไปเจอกับบาซ่าเกมมิ่งทันทีในขณะที่
อืม
Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันครับไม่งั้นจะออกจากการแข่งขัน
ใช่ครับ โอ้โดนไล่ไปครับ
อ้าวครับบังคับเปิดครับแฮปปี้ ตัวกระพือปีกครับยิงใส่ซันดิวไม่เข้าก็จริงแต่ดูครับกระสุนที่มันพุ่งผ่านเซเนียลไปฮะ
โอ้โห คือ ดับเบิลเซนี่น่าจะมีอะไรติดอยู่ที่
มาไหมตอนนี้หมูหวานเล็งแล้วยิงไปไม่ได้ครับและเจอ
หัว สไนป์ไหมไม่ได้ครับ ซัมเมอร์
summer เปิดมาแบบนี้หมูหวานยังถอยกลับทัน แต่คีบขวาดันลึกนะครับตอนนี้
ตรงกลางครับ
Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ Talon เลือกที่จะบีบกลางแล้วครับตอนนี้เอาครับดันเข้าไปดิ่งเข้าไปครับเฟิร์สวันบอกว่าใครก็ได้รับไว้ก่อนใครก็ได้รับไว้ที แต่คีบนะครับด้านล่างกำลังเข้าลึกแล้วนะฮะ
อืม
ส่ง
กลับไปก่อน
แฮปปี้กลับไปกัด
อาจจะต้องปล่อยตรงกลางหรือเปล่าครับสำหรับทาง Buriram ยูไนเต็ด นั่นแหละครับ
เลเซอร์ใช่เลเซอร์มานี่คือแบบลุ้นเลยนะ
อืม ต้องต้องเปิดมังกรตรงกลางเหรอครับ นะครับตอนนี้ส่วน Talon เองก็ต้องดักรอยิงมังกรเหมือนกันครับ อาจจะไม่ได้จบกันที่หน้าบ้านด้วยหรือเปล่าครับแบบนี้
เลงไปไม่โดน กระสุนแน่นๆดังตับ โอ้ยดับเบิลโอนเลยครับ ยิงแรงมากฮะ
ใช่ครับ
ต่างคนต่างแรงแต่ว่าระยะต่างกันครับ
เคลียร์ให้อยู่ครับให้ฮักกับหมูหวานยิงไล่ออกไปครับเจ็บแน่นอนครับยิงคน กงมังกรครับฟิกเกอร์เข้าเลยครับ
วางโคโนโบและกดเข้าไปเลยครับสำหรับดับเบิลโอเซแต่เจอโกสวอล์กสวนกลับมาเหมือนกัน ต่างคนต่างไม่โดน damage นะฮะ
ใช่ครับฟิกเกอร์ไปแล้วนะครับคือพยายามจะเล่น เก็บไม่จะเป็นเจจักก็ฮักเลยครับแต่ว่าดันไปโดนทางโอเวอร์ฟลายที่รอค้ำหน้าครับทำให้ ดาร์คสเลเยอร์ตัวนี้เดดเรกมาสเตอร์ตัวนี้ไปไม่ถึงนะครับ
โอ้และยังเหนียวกันอยู่ครับสิบแปดนาทีครับ อืมลุ้นกันจะจัด ตอนนี้นี่
แน่นอนครับไม่มีใครอยากเล่นเสี่ยงทั้งนั้นครับตอนนี้
ขอแบบไฟเดียวเนื้อๆครับ ถ้าเฟิร์สวันนะครับ เสียไปฮะ Buriram ยูไนเต็ดแย่นะครับ
อืม
แต่ฝั่ง Talon ครับตัวที่ไม่ควรเสียก็คือหมูหวานนี่แหละฮะ
ครับผม สิบห้าวินาทีครับกับ อาร์บิสดากอนเครดัสครับอีกหนึ่งตัวครับ กำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วนะ
แต่สิ่งที่เสียเปรียบนะครับ จาก Talon นี่ก็คือการที่เสียไปแล้วสองทาง
ครับ
ทำให้คีปดันลึกและมองเห็นตำแหน่งฮีโร่ครับมากกว่า
ใช่ครับ แต่เหมือนตอนนี้พลังใน teamfight โดยเฉพาะการ poke ถ้าได้ poke ก่อนเนี่ย พลังสูงกว่ามากครับ
ยังไงล่ะฮะครับพยายามจะ skill ไปแต่ว่าติดนะฮะ หมูหวานจริง ยิงแต่ละทีนี่หวาดเสียวทุกเม็ด
ใช่ครับโอ้ประคองสติเอาไว้ด้วยครับตอนนี้ ของทีม เกมที่ค่อนข้างจะยาวนานครับ
อลิสครับพาเพื่อนวิ่งไปเรื่อยๆฮะ ด้านขวานี่ summer นี่มารอกับนูนูแล้วนะครับ คิดว่าคลิกแนกของแฮปปี้จะมากัน
อืม
แต่ไม่ใช่อย่างที่คิดครับ
ใช่ครับ
เริ่มมีการ เรียกว่าเดาทางกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
อืม
ไปเปิดดาร์สเลเยอร์ครับ
ไปครับรีบเปิดครับรีบเก็บครับ ต้องได้ให้ไวก่อนที่เขาจะมาครับ จะปล่อยทางไหนเลยครับตอนนี้
โอ้เหมือนจะอยากไปปล่อยให้ใกล้ที่สุดครับ
ใช่ครับแต่ต้องดันคลิปมาก่อนเลยครับ
ไปครับไปที่เลนกลางแล้วครับเฟิร์สวัน
ปล่อยมาตรงนี้เลยฮะคีปชุดนี้เลยฮะ
โอ้ยไกลๆแนบๆครับเพื่อที่จะให้ฮีโร่ได้ตีด้วยครับต่อนะฮักครับ
อืม ซัมเมอร์
โอ้ summer เข้าไปกลางวงครับและกดดันใส่ครับตัวเจจากกับฮักได้
อืมเปิดอันติเลยครับ
แต่โคโนโฟครับ
ถุยแล้วครับถุยแล้วครับถุยป้อมกลางแล้วครับสำหรับเดครับ
อืมอืมอืมเออเรียบร้อยป้อมแตกหมดแล้วทีมสีฟ้าปล่อยกองทัพ super creep เรียก เอ บี ซี ตุ๊ตาตอบหนำดิตีออกมา แฮปปี้ครับโดนเปิดก่อนครับดูจะไม่สวยครับกระโดดหนีได้อยู่ครับนูนุเข้ามากดท่าสองได้ครับและแฮปปี้อยู่กลางวงครับและกำลังจะตายครับเลือดเหลือนิดเดียวครับมีเลือด้เด้งขึ้นมาจากเกราะนะครับที่มีโอ้ยังไม่ตายครับกลับไปรีเลือดได้อยู่แต่ป้อมแตกหมดแล้วนี่ครับอาจจะเป็นปัญหาในการกันและโอไฟที่อยู่ด้านนอกตอนนี้เรียกเพื่อนกลับมาครับช่วยเคลียร์หน่อยและมาเลยฮะ
หนูนูงานสอง โอ
เอ บี ซี ตูตาตอมแต่ติตีและทุกสารทิศแบบนี้ต้องเรียกที่จะ all in แล้วครับสำหรับ Talon ถ้าไม่ใช่จังหวะนี้ก็น่าจะลำบากครับเก็บโอไฟได้ก่อนสำหรับดับเบิลโอเซนเอ็กครับแต่ว่าคีปตีบ้านคีปตีบ้านแล้วไม่มีใครกันคีปในชุดนั้นนะครับและคีปหันมาตีคนแป๊บหนึ่งแล้วกลับไปตีบ้านต่อตีเสมอมาจากฝั่ง Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ
โอ้โหบอกเลยว่าตึงเปรี้ย
อื
นะเพราะแบบว่าคือมันเป็นเกมที่แน่นอน
ม
Buriram ยูไนเต็ดไม่อยากพลาดแล้วนะครับคือพลาดไม่ได้แล้วนะครับแต่กับในทางกับการ Talon เริ่มเห็นในจังหวะที่หมูหวานยิงกันบ้านได้เนี่ยไล่เขาไปหลายครั้งมากเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ Buriram ยูไนเต็ดเองก็ดูจะยังมีความนิ่งอยู่ตรงนั้นก็เลยเลือกที่จะเล่นไม่เสี่ยงนะครับมั่นใจว่าถ้าเป็น team fight late game จริงๆเนี่ยเขาดูจะมีความได้เปรียบในเรื่องของ damage มากกว่าที่โดยเฉพาะเป็นด้านของ ดี พี เอส ในทางกลับกันเนี่ย Talon เองถ้าสมมติได้ poke ก่อนแล้วเมลิสเปิด Chrono Flow สวยๆเนี่ยจังหวะ burst damage เขากินขาดแน่ๆเพราะงั้นก็มันมีเหมือนจังหวะคาบเกี่ยวกันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว Buriram ยูไนเต็ดที่คุม object ได้ดีกว่า ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับ
ใช่ครับจากการที่นูนูมีความกล้าเล่นอยู่พอสมควรนะ
อ่า ใช่ตัดสินใจคือมีทั้งนูนูแล้วก็ดับเบิลเซ็กเลยคือเกมนี้ดับเบิลเซ็ก
อ่า
ต้นเกมลำบากมากแต่ว่าพอเริ่มมีของมีอะไรพอจะหาจังหวะจุดเปลี่ยนถึงแม้จะทำไม่สำเร็จอย่างที่เราเห็นคือฟิกเกอร์เข้าไปเล่นตรงกลางแต่ว่าคาดหวังว่าจะโดนฮัก หรือว่าแทนเจจักก็ได้แต่ว่าคนที่โดนนั้นเป็นทางด้านของโอเวอร์ฟลายทำให้ play นั้นเนี่ยไม่สำเร็จแต่นูนูเอง จังหวะ knock up
ครับ
จากเนเจอร์แรจริงๆนะครับทำให้ น่าจะเป็นจุดพลิกผันเลยตรงนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฆ่าจริงๆไม่ได้ฆ่าแฮปปี้ด้วยเนาะข้างล่างคือเลือดเหลือแบบน้อยมากแต่ก็ทำเข้ากับว่าพอกลับไป regen ปุ๊บก็มีโอกาสได้เข้ามาโซนพื้นที่เก็บพื้นที่ตรงกลางเล่นก่อนนะครับ
และทำให้การตีเสมอครั้งนี้ไปตัดสินกันในเกมสุดท้ายอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
โอ้ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับ
อืม
ว่าเกมสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจะเหลืออะไรให้เล่นกันบ้างครับแล้วมาดู
อืม
เอ็ม วี พี ของเกมนี้กันครับขึ้นมาเลยฮะสองสองสองครับ summer กับฟลอเรนติโน่ของเขา
แหมก็จังหวะไปซื้อเวลาแล้วก็ไล่ skill แหละนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆมาเนี่ย ถ้าเจนแมนดูเอล ใส่ ตัวที่มันไม่ได้มี ซี ซี อยู่แล้วเนี่ยตัวอื่นก็ไม่สามารถหยุดเขาได้แล้วแหละนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ทำใส่มาจ้า
อ่า
จังหวะการไล่ลำปุ๊บก็ฟรีละนะครับไม่เอ่อ ซี ซี ไม่สามารถหยุดเขาได้ในช่วงเวลานั้นนะครับทำให้ก็เป็นตัวที่แบ่งโซนในเรื่องของ team fight นะครับหมู่วานทำให้หมู่วานยืนลำบากด้วยนะครับ